ภูมิใจกับวันวาเลนไทน์มากฉันอยากให้วันวาเลนไทน์มาถึง แต่ว่ามันเป็นวันวิบัติของชีวิตเลยนะขวัญตัดปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือแพ้เกสรดอกไม้ เพราะว่ากลัวรถไฟชนกันค่ะ แล้วตอนนั้นเขาตะคอก เออว่าแบบก็ฟังหน่อยไม่ได้หรออุตส่าห์แบบว่าเออแกะคอร์ดให้อะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เลยรู้สึกว่าอ้าวแล้วกูทำอะไรผิดอ่ะมาตะคอกกูทำไมอ่ะก็คนแค่จะนอนอ่ะเออถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุย ก็ไม่ต้องคุยแล้วก็บล็อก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 เลิก ซึ่งประสบการณ์ขวัญหนักมากอะอะไรที่แม่เตือนที่แม่ทักมาแล้วขวัญดื้อไปสุดซอยลุยสุดทางสุดท้ายก็คือพังพินาศหมด สู้เพื่อความรักของขวัญทุกครั้ง แล้วขวัญก็ ดีใจที่ขวัญสู้ยิบตานะ เพราะว่าขวัญจะได้รู้ตัวว่าหัวใจขวัญบอบบางขนาดไหนอะ เวลาขวัญเลิกกับคนทีนึงขวัญแบบ hurt นานขึ้น เสียใจนานขึ้น เราก็เลยเหมือนกับว่าต้อง save หัวใจเรามากขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องขวัญ อุษามณีค่ะ ก็คือเปลี่ยนจากช่องอุษาเลเวอร์นะมาเป็นช่องอุษามณีโดยตรงชัดๆ เข้าใจเลยว่า นี่แหละคือเรื่องราวของขวัญใครนะคะ อยากจะเห็นขวัญไปไหนกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนอยากทำอะไรชอบทำอะไร ช่วยกันเขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวขวัญก็จะพาทุกคนไปเที่ยวไปทำอะไร แต่ต้องเป็นสิ่งที่ขวัญอยากทำด้วย แล้วก็วันนี้จะมาแบบ real life มาก เริ่มต้นจากเสียงตัวเองก่อนเลยก็คืออดทนฟังนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นเสียงจากการทำมาหากินจากคราวที่แล้วที่ไลฟ์ยาวถึงหกชั่วโมงในช่อง Uzi Cosmetic แต่ว่าคือแจกไลฟ์แบบแจกอั่งเปา
หอม เอาน้ำอุ่นให้ท่าน
แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาเป็นเรื่องราวของขวัญ อุษามณีค่ะ เออแล้วจะบอกว่านี่นะคะ เทศกาลวันวาเลนไทน์ของขวัญ คนเดียวที่อยู่ข้างขวัญก็คือคนนี้ค่ะ
มันตะโกนไงมันถึง
โมนาสนใจแม่หน่อยไอ้ยโมนายังไม่สนใจฉันเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นน้องโมนานะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน โมนาฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเร็ว ผลิตภัณฑ์เข้าได้นะคะ
เออ
อะไรที่เกี่ยวกับน้องหมานะ
เออ
น้องแมวก็ได้ โมนากินหมดของหมาของแมว วาเลนไทน์เทปแรกของขวัญเรา comeback กลับมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความรัก แล้วก็มี Q and A มาแล้ว อยากถามอะไรถามเลย ทุกคนจะได้รู้จักขวัญมากขึ้น เข้าใจขวัญมากขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือ mission ขวัญปีนี้ขวัญต้องมีแฟน เราจะทำทุกอย่างค่ะ แล้วเราก็จะไปมูด้วย มูยังไงให้มีแฟน มูยังไงให้ปัง มูยังไงให้เลิศ ถ้าเกิดไม่มีแฟนไม่ปังไม่เลิศ เราจะไม่หยุดมูค่ะ ซึ่งช่วงมูก็คือจะมาอยู่ในรายการของเราด้วย ประกาศหาแฟนทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะคะ
แน่
เอ่อ ตาน้ำข้าว
<laughs> ถึงเวลา ถึงเวลาเข้ามาเอง
ชอบ
<chuckles>
คือตาน้ำข้าว แล้วก็ทำผมเป็นคนที่ smart เป็นคนที่สะอาด เป็นคนที่ตอนนอนก็ต้องหล่อ
อื้อฮือ
ตอนเช้าตื่นมาก็ต้องหล่อ แล้วก็ เอาก็ตอนนอนขวัญยังสวยเลยอะ
เลือกเลือกมัก
เราก็
เลือกนักมัก <chuckles>
แม่มานั่งเลยมาถ้าอย่างนั้นอ่ะ นี่นะคะใส่เสื้อผ้าซีทรูจะมาว่าขวัญแต่งตัวโปไปได้นะคะ
ไม่ใช่
นี่คืออายุขนาดนี้ยังใส่เสื้อผ้าซีทรู
พอลง พอลงพอลงมาเสร็จแล้วขวัญทักไง
งง
แล้วพอจะขึ้นไปเปลี่ยนเขาบอกไม่ต้อง ไม่หรอกก่อนที่แม่จะเดินลงมาแม่ก็ต้องหมุนตัวกระจกรอบทีนึงอะ
ไม่
แบบตามใจเขาว่าไงให้เขาเข้าใจกันได้
ทุกคนก็เข้าใจขวัญหมดนะตอนแรกๆอะแต่หลังๆมันไม่เห็นเข้าใจเลย
ดูแล ขอให้เสมอต้นเสมอปลายเข้าใจกันดูแลกันได้ อย่าทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจอย่างเงี้ยไม่เอา
หมดซีนแล้วเดี๋ยวต้องจ่ายค่าตัว
เนี่ยใครอยู่กับมันได้อย่างเงี้ย
อะไรอะ
ใครอยู่กับมันได้ ผีคะกินอาหารหมา
ไม่ใช่แม่ ไม่ได้ทำมาหากินนี่ถ่ายไปตังก็ไม่ได้
จริงป่ะถามพี่เขาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามี product ดีๆเข้าใช่ไหมคะ ผมก็ขายได้ผิวก็ขายได้ค่ะ
หมาขายปะ
ขายหมดเลยค่ะ
ว่างโลดเพราะว่าตอนนี้ก็คือโฟกัสเกี่ยวกับงานจริงๆคืออยากจะมีแฟนนะแต่ว่าพอคนเขามาจีบอ่ะเขาก็จะแบบมันแปลกๆอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเหมือนสมัยก่อนที่ตอนนั้นขวัญรู้สึกว่าขวัญอยากคุยกับคนทุกคนน่ะนึกออกไหมไหนจะคิดเรื่อง พี อาร์ การตลาดเรื่อง product เรื่องพนักงานในออฟฟิศอย่างเงี้ยหรือว่าเงินสิ้นเดือนอย่างเงี้ยเครียดมากแล้วเราจะต้องแบบมาคุยกับคนที่แบบเรามานั่งเดาว่าเขาจะเป็นยังไงบางคนเราคุยแล้วเราชอบบางคนเราคุยแล้วเราแบบไม่ชอบแล้วพอเราคุยแล้วเราไม่ชอบเราต้องทำตัวยังไงอะอยู่ดีๆเงียบหายไปเลยเขาก็จะแบบอ้าวเธอเสียมารยาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราคุยกับเขาเขาก็จะมองว่าอ่ะเราเล่นเราเล่นด้วยเรามีใจ อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนทำตัว ทำตัวยากอะพอโตขึ้นมา
ทำตัวไม่ถูก
ก็เลยแบบเออพยายามไม่ไม่ไม่คือไดเรกเข้ามาขวัญขอบคุณนะคะ <laughs> ก็ความรู้สึกดีๆที่มีให้อะไรเงี้ยมันก็จะตอบแบบอีโมจิไปแต่ว่าคือจริงๆคือขวัญก็ ไม่รู้จะตอบอะไรอะคือทำตัวไม่ถูกอะ
ใช่ไหม
เมื่อก่อนแม่มีแฟนกี่คนอะ
อืม <laughs> อันนี้ต้องรวม ของลูกนะแต่ของแม่เนี่ยต้องรวม ไม่มันคือประสบการณ์ชีวิตไง
พ่อ พ่อคือคนที่เท่าไหร่แม่
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
คนโอ้ตอบดารามาก นี่แหละเขาถึงเรียกว่าแม่ดารา นี่แหละขวัญโตมาก็เพราะว่าแม่สอนนี่แหละแม่กับพ่อจะเป็นคนสอนคือ เวลาสัมภาษณ์อะถึงแม้ว่าความจริงอะเราจะถูกนะคนอื่นผิดเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปพูดให้คนอื่นผิดกลางวงต่อหน้าสื่อเพราะมันคือการสับหน้าคนอื่นเขาอย่างเงี้ยแต่ เรื่องความจริงอะมันจะมาปกป้องเราเองเราต้องพูดกับคนที่เราควรจะพูดเช่นนายเราหรือคนที่มีสิทธิ์จะตัดสินเรากับอนาคตอะไรอย่างเงี้ยพ่อกับแม่จะสอนเหมือนอันเนี้ยเห็นไหมถามเขาก็จะตอบเป็น inner ดาราเข้าไปในจิตวิญญาณคือขวัญนะไม่ไม่กล้านับแต่ว่าเคยนับกับเพื่อน
ไม่ไม่ได้คิดว่าเป็นแฟนใช่ไหมเป็นเพื่อนกันไปก่อน
ก็เป็นแฟนนั่นแหละ
อ่า
เอ้าแม่
อุตส่าห์ <laughs>
เดี๋ยวตอนเด็กๆขวัญมีแฟนตั้งแต่มสามอ่ะแต่แฟนของขวัญก็คือเดินถือกระเป๋า มารับไปกินข้าว ออนนอนด้วยการโทรศัพท์อย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะมี พี ซี ที ไม่เด็กสมัยนี้ไม่รู้หรอกงงไม่โชคดีเหมือนพี่ค่ะเมื่อก่อนน่ะคือเขาจะมีโทรศัพท์ที่โทรทีเดียวสามบาทแล้วก็นอนค้างเอาไว้โทรศัพท์ก็ไม่เข้าใจว่าจะค้างทำไมเหมือนกัน
ปิดประตูอยู่แต่ในห้อง
ใช่ตอนเด็กๆคือ
โอ้ยที่ใส่แว่น ตตอนนี้เป็นสถาปนิก
ไม่แม่ตอนนั้นเขาหล่อดูเล่าให้ฟัง
น้ำตามันจะไหล
แม่ไป คือรักครั้งแรกของขวัญเลยอะขวัญจะบอกว่าคือจะเป็นเหมือนเราเป็นซินเดอเรลล่านึกออกไหมแล้วคือพี่เขาเป็นพี่ผู้ชายที่แบบ
ใช่จ้ะลูก
สุภาพบุรุษมากอะตอนนี้ขวัญก็ยังรู้สึกว่าพี่เขาเป็นพี่ที่แบบว่าหล่อ smart taste ดีแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าสอนอะไรขวัญหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออสอนเต้นรำสอนเออเล่นกีตาร์จะแบบทุกครั้งเวลาที่เห็นกีตาร์แล้วก็จะแบบนึกถึงพี่เขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นคนที่แบบ สุภาพมากอะแบบเป็นเป็นผู้ชายในฝันที่ที่ขวัญชอบเลยคือเออรักเขาแต่ตอนนี้เขาเขาไปเรียบร้อยแล้วนะแต่งงานมีครอบครัวมีลูกเรียบร้อยจบกันก็พี่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยขวัญแล้วแหละเป็นคนทำผิดเองเพราะว่า คือพี่เขาเป็นคนที่แบบให้อนาคตดีๆกับขวัญตลอดคือเขาเป็นรุ่นพี่เนอะแก่กว่าขวัญหกเจ็ดปีอย่างเงี้ยพอเราแบบย้ายที่ไปที่หนึ่งมีคนมาชอบเรา คือเรารักพี่เขาแหละเรารักแต่อีกคนนึงก็หล่อไงพอหล่อเสร็จแล้วเราก็แบบเราก็อยากคุยอยากคุยกับคนหล่อๆอยากคุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อย่างเขาก็โทรมาจีบกับพี่เขาอะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเคารพดูดีแต่ว่ามันไม่ตื่นเต้นอะสะมันต้องมีอารมณ์ที่มันแบบตื่นเต้นแบบคนเนี้ยเราก็เลยแบบเออคุยพอคุยเคยอะไรเสร็จแล้วก็คือคือมันเป็นโทรศัพท์ที่ พี่เขาซื้อให้ด้วยใช่แล้วเราก็รับสายแล้วเขาโทรมา เขาก็เลยจะมาสอนการบ้านความมันก็เลยมาโป๊ะอย่างเงี้ยเพราะว่าเรากดไม่ได้สลับสายไงเรากดประชุมสายไปเลยจ้า <laughs> แล้วคำพูดอีกคำพูดหนึ่งที่เขาพูดกับหนูบอกว่าคุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรลงไปโอ้โห แค่นั้นแหละแบบ มันแบบมันหัวแทบจะมุดไปอยู่ใต้ดินอ่ะคือไม่รู้เลยว่าเขาอยู่เพราะว่าเขากำลังมาบ้านเราก็รีบคุยไอ้นั่นก็อยากจะคุยมากตลอดเวลาเราก็พยายามจะตัดไอ้นั่นก็จะคุยแล้วมันก็จะมีเพลงสุดท้ายที่เขาให้ขวัญเลยคือเพลงวันใหม่เออแล้วพอเป็นเพลงวันใหม่มันแบบ อย่าติดกับวันที่ดีเก่าๆอย่าอยู่กับวันคุ้นเคยเก่าๆของพี่รัฐเก้าฟังร้องไห้เป็นปีอะร้องไห้แบบห้าหกปีอะแล้วทุกวันเนี้ยพอเวลาเพลงนี้มานะขวัญจะแบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนคือมันแบบมันรับไม่ได้กับ กับตัวเองนะโมเมนต์นั้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราทำผิดอะไรอย่างเงี้ย ขวัญเป็นคนที่คลั่งรักตลอด คือมีแฟน คลั่งรักทุกคน คบซ้อนก็ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ คบซ้อนก็รักทุกคนเหมือนกัน เออ แต่ขวัญว่ามันก็คงจะเป็นเวรกรรมเนอะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาใช่ป่ะ เราคบซ้อนคบซ้อนคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ย จนตอนนี้เราก็เลยว้าเหว่ว่างโล่งทางสบายขึ้นโทเวมาเลยค่ะ ขวัญโชคดีนะที่เวลาขวัญคบส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นพี่หมดอะ แล้วก็ขวัญจะมีชอบซื้อให้ แต่ว่าก็จะโดนด่ากลับมาตลอด ว่าแบบเอ้ยขวัญแบบขวัญอย่าทำแบบนี้ ขวัญเป็นผู้หญิง ขวัญจะต้องแบบ รับรับอย่างเดียวพี่ต้องเป็นคนดูแล อะไรอย่างเงี้ย เคยโดนโดนเทศครั้งหนึ่งยาวประมาณเอ่อสี่ชั่วโมงได้อะขวัญไปซื้อโทรศัพท์ให้ แค่เนี้ยคือเราซื้อเพราะว่าเราอยากคุยกับเขาใช่ปะเหมือนเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว แต่เราก็คือแบบว่าอยากวิดีโอคอลอยากเห็นหน้า อยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่เขาคือไม่อะไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบใช้โทรศัพท์แบบ ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าซื้อให้แล้วก็โดนโดนว่าว่าแบบเออเป็นผู้หญิงไม่ควรทำแบบนี้ เอาเงินไว้ให้แม่ เอาเงินไว้ให้ตัวเอง เอาเงินไว้ให้อนาคตเผื่อเราแก่ ซึ่งตอนนั้นยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดค่ะ ใครจะไปได้คิดว่าตัวเองอายุห้าสิบฉันจะต้องเก็บเงินเอาไว้แบบ เออฉันเข้าโรงพยาบาลนะ มันไม่คิด เราแค่คิดว่าฉันอยากอยู่กับผู้ ฉันอยากอยู่กับแฟน อยากแบบ นอนแล้วออนนอนคุยกันคิดแค่นี้ คือมีคนหนึ่งก็ดีนะ น่ารักแบบตามใจขวัญตลอดอะคือคือแบบดีสุภาพน่ารักแบบร้องเพลงให้ฟังก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตอนนั้นอารมณ์มันเราทำงานเหนื่อยอะเราถ่ายละครตอนนั้น ตอนนั้นถ่ายละคร สาวน้อยในตะเกียงแก้วเออแล้วก็ขวัญถ่ายกับอกธรณีสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราไม่มีอารมณ์มานั่งแบบคือร้องเพลงเพอนะ ถ้าอยู่ขวัญก็จะบอกว่าเออร้องเพลงเพอแต่ขวัญขอโทษคือตอนนั้นขวัญง่วง <laughs> แล้วขวัญเป็นคนที่เนี่ยถ้าใช้เสียงหนักๆอย่างเงี้ยเสียงขวัญจะหายแบบนี้ แล้วเออแฟนขวัญก็แบบว่าเนี่ยเพิ่งแกะคอร์ดได้เพลงนี้ฟังหน่อย และไอเราง่วงนอนมากอะขวัญบอกเออขวัญฟังฟังฟังไม่ไหวแล้วขวัญขอนอนก่อนเฮ้ยทำไมอะฟังก่อนนิดนึงเนี่ยอุตส่าห์แกะให้เลยท่อนเนี้ยคือเล่นแล้วคิดถึงขวัญเลย แล้วขวัญก็บอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ขวัญแล้วขวัญก็หิวด้วยขวัญเป็นคนที่แบบหิวแล้วขวัญโมโหหิวอะแล้วมันก็ง่วงคือมันหงุดหงิดอะ เออแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนยืนยันจะให้ฟังอันนี้ให้ได้จนกระทั่งเขาแบบว่าเหมือนเสียงแข็งใส่ขวัญแล้วขวัญเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าสู้มาอะไรอย่างเงี้ยหรือทำอะไรไม่ดีมาขวัญ ขวัญแอนตี้ไง แล้วตอนนั้นเขาตะคอก เออว่าแบบก็ฟังหน่อยไม่ได้หรอ อุตส่าห์แบบว่าเออแกะคอร์ดให้อะไรอย่างเงี้ย ขวัญก็เลยรู้สึกว่าอ้าวแล้วกูทำอะไรผิดอ่ะมาตะคอกกูทำไมอ่ะก็คนแค่จะนอนอ่ะเออถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุย ก็ไม่ต้องคุยแล้วก็บล็อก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 เลิก โอ้ว่าง่วง ก็มันไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่จะให้ขวัญมานั่งฟังเพลงอารมณ์แกะคอร์ดตอนตีสี่ตีห้ามันไม่ได้อ่ะ มีแต่ว่าตอนเด็กๆขวัญเป็นคนที่สู้ไง คือเป็นคนที่แบบฟัดอะ ยิ่งฟัดกับแม่นี่ชอบมาก เพราะว่าคนอื่นเราฟัดเลิกคบได้ไง แต่กับแม่เราฟัดได้เพราะว่า แม่ไม่มีทางเลิกคบเรา <laughs> ก็ไปให้สุดนะขวัญน่ะ ขวัญเป็นคนสุดกับทุกเรื่องอะ อืม แล้วก็พอ พอเวลาแม่เตือนเรื่องใคร หรือแม่จะเป็นคนที่รู้จักคนเยอะ เขาก็จะมีคนโทรมาเล่าให้แม่ฟังบอกแม่อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็จะมาเล่าให้เรา แต่พอแม่เล่าให้เราเสร็จ เราจะรู้สึกว่าแม่โกหก พูดไม่จริงค่ะ โกหกใส่ร้ายป้ายสี ไม่ดีแม่สร้างเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอสุดท้ายอะ สิ่งที่ขวัญเจอนะ หนักกว่าที่แม่เล่าให้เราฟังอีก ตอนเด็กๆจะเป็นคนที่ดื้อกับแม่มาก แต่พอตอนโตมาคือจะฟังแม่มาก แล้วก็เหมือนพยายามเอาแม่อยู่ เอาไว้ข้างตัว ไม่ว่าแม่เราจะฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องจะเล่น TikTok บ้างระหว่างเราคุยงาน แต่สุดท้ายถ้าเราตัดสินใจอะไรหรือว่า เขาเอ๊ะอะไรขึ้นมา อันนั้นน่ะมันเป็นจุดที่ที่ขวัญต้องต้องระวังแหละ ซึ่งประสบการณ์ขวัญหนักมากอะอะไรที่แม่เตือนที่แม่ทักมาแล้วขวัญดื้อไปสุดซอยลุยสุดทาง สุดท้ายก็คือพังพินาศหมด สู้เพื่อความรักของขวัญทุกครั้ง แล้วขวัญก็ ดีใจที่ขวัญสู้ยิบตานะ เพราะว่าขวัญจะได้รู้ตัวว่าหัวใจขวัญบอบบางขนาดไหนอะ เวลาขวัญเลิกกับคนทีนึงขวัญแบบ hurt นานขึ้น เสียใจนานขึ้น เราก็เลยเหมือนกับว่าต้อง save หัวใจเรามากขึ้น อ๋อไม่หมดศรัทธา มันทำให้ใจเราฟูอะ แต่ว่ามันจะเป็นการที่เราแบบว่าเหมือนระวังคนมากขึ้น อย่างบางคนที่เราคิดว่า เออแม่งคนเนี้ยต้องดีอะคือแบบภาพเขาดูดี แต่พอสุดท้ายสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราสัมผัสมันแบบอะไรวะเนี่ย คือมันแบบมันคือจอมปลอมอะเออ คือมีแต่ว่าขวัญแค่เสียศรัทธากับเขาแล้วขวัญก็ แล้วขวัญก็หลุดไปเลย หลุดไปเลยคือไม่ใช่แบบชีวิตขวัญหลุดนะ ขวัญก็จะแบบตัดทุกวิถีทางกับคนเนี้ยออกไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมหรืออะไร เพราะขวัญรู้สึกว่ามันมันไม่ดีสำหรับตัวขวัญไปอ่ะ คือพี่ๆทุกคนที่ขวัญคบมาใช่ไหมคะ หรือแฟนที่ขวัญคบมา คือสุภาพบุรุษกับขวัญหมดนะ ประมาณ สองสาม คนที่ทำไม่ดีกับขวัญแต่ไม่ใช่ทำไม่ดีเรื่องเรื่องร่างกายนะ แต่ว่าหลอกหลอกโกหกอะไรที่มันแบบ ทั้งแท่งเลยอะ มันคือเรื่องราวที่เขาแบบโอ้โหปั่นประสาทสร้างเรื่องหลอกแบบอันนี้คือเลวร้ายมากอะแล้วก็มีคนหนึ่งที่ที่พี่เขาดีแต่ขวัญจะเป็นคนที่แบบเหมือนถ้าเราเห็นอะไรที่ไม่ใช่อ่ะขวัญจะเป็นคนที่ตัดเลยตัดไวเลยคือแฟนเราหรือพ่อเราอ่ะเราจะไม่เคยเจออะไรที่เขาทำรุนแรงกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นพี่คนนี้ <laughs> คือตอนนั้นเขาเขวี้ยงคือเหมือนกับแบบว่าเราอ่ะจะไปที่นี่แล้วเขาไม่ให้เราไปไม่ให้ไปเสร็จเขวี้ยงแต่เขวี้ยงขวดแต่เราตกใจไงเราตกใจว่าเฮ้ยเขวี้ยงขวดโค้กเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเสียงปั้งปุ้งปั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนไม่ไม่ชอบผู้ชายที่เสียงดังใส่เราไม่ชอบผู้ชายที่ทำอะไรที่มันรุนแรงให้เราเห็นน่ะหรือใส่เราอะไรเงี้ยถึงไม่ได้ทำขวัญก็เหอะขวัญก็เลยจะไม่ให้มีโอกาสนั้นเข้ามาทำร้ายขวัญขวัญก็เลยเลิกเลยออกเลยตัดเลยรักแค่ไหนขวัญก็ตัดคือขวัญเป็นคนที่แบบคือรักไหมรักแต่ขวัญจะเป็นคนที่มีเส้นขีดของตัวเองกำหนดไว้ที่ชัดเป็นกฎสำหรับตัวเองว่ารักให้ตายยังไงแต่ถ้าเกิดทำแบบนี้มาให้อภัยไม่ได้ชีวิตขวัญขวัญก็เลือกอีกอีกทางนึงขวัญก็เลือกได้ว่าเออขวัญอยากมีคนที่อยู่ข้างหลังขวัญเพื่อนขวัญสังคมขวัญหรือสามีขวัญเป็นคนแบบไหนถ้ามีแล้วไม่ดีขวัญก็ไม่มีก็ได้คือสเปคขวัญจะขวัญชอบผู้ชายโรแมนติกอะสะอาดสำอางคือดูเป็นเจ้าชายอะคือขวัญชอบแบบนั้นอะหรือถ้า bad bad boy ก็คือชอบผู้ชายที่แบบสุภาพอะชอบแบบแบบเล่นกีฬาสุภาพบุรุษอะเป็นคน gentle อย่างเงี้ยแล้วก็ดู smart แต่งตัวคือคือหน้าไม่ต้องหล่อก็ได้นะแต่บุคลิกดูดีผมเผ้าสะอาดอะมันก็จะดูดีไปในตัวเล่นกีตาร์ฟังเพลงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยยิ่งชอบเลยชอบแนวแบบชอบหน้าตารูปร่างภายนอกแบบพี่อนันดาเออคือชอบมากคือหุ่นดี smart หล่ออย่างเงี้ยใครไม่อยากมีแฟนแบบพี่อนันดาบ้างถามจริงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตาน้ำข้าวยิ่งชอบยิ่งดูดีแต่ว่าข้างในขวัญชอบแบบแบบผู้ใหญ่อะนุ่มลึกสุขุมอย่างเงี้ยแต่ว่าไปปาร์ตี้กับเราได้กินเหล้ากับเราได้เที่ยวกับเราได้อย่างเงี้ยชอบเป็นคนแบบเสียงทุ้มๆอย่างลุงหนิ่งนิรุตอย่างเงี้ยเออขวัญจะชอบแบบแบบข้างใน inside แบบลึกๆแบบนั้นชอบผู้ชายโรแมนติกอ่ะคือจริงๆเป็นคนแบบเนี้ยอืมขวัญว่าขวัญตกอยู่ในภวังค์เนาะใครวะก็นี่แหละถึงยังโสดอยู่นี่ไงตอนเด็กๆไม่เลือกตอนโตมาเลือก ไม่เลยไม่ไม่ขวัญตัดปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือแพ้เกสรดอกไม้ เพราะว่ากลัวรถไฟชนกันค่ะ เราเรารู้ว่าเราไม่ได้แบบว่าคนเดียวนึกออกปะมันไม่ใช่วันที่เราจะรู้สึกว่าภูมิใจกับวันวาเลนไทน์มากฉันอยากให้วันวาเลนไทน์มาถึง แต่ว่ามันเป็นวันวิบัติของชีวิตเลยนะนึกออกปะจะทำยังไงดีวะแล้วจะไปกับใครดี แล้วคือถ้าเราไปกับคนนี้เราจะ ปลีกตัวมาว่ายังไง แม่หมดเลยเหรอ แม่ตามหมดเลยเหรอ ไปทำงานเหรอ แม่ว่าเหรอ แม่ดูเหรอ วันเดียวเราจะโบยแม่ห้าหกคนมันเหี้ยไปนะ มันแบบ มันคือเราเป็นลูกอะบางอย่างเราก็แบบโยนอะไรไปให้แม่เรารับบ้างถูกปะ แต่เราจะโยนทุกอย่างไปให้แม่เราก็รู้สึกว่าเรา เราก็โยนให้แม่เยอะเกิน เดทวาเลนไทน์ตอนโต แต่แต่ตอนเด็กตอนที่แบบว่า คุยหลาย ๆ คนจะจะไม่ไปจะบอกว่าแบบเออพ่อไม่ให้ไป พ่อกลับมาบ้านทำกับข้าวกับแม่ป่วยแพ้เกสรเพราะพ่อไม่รู้นะ พ่อไม่รู้แฟนทุกคนตอนเด็กอะที่เวลาโทรมาอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อรู้ไม่ได้เลยว่ามีแฟนแม่ยังรู้ได้ ขวัญจะแบบพอขวัญบอกว่าพ่อเนี่ย คนเนี้ยหล่อมากเลยอะวันนี้หนูไปเจอชอบคนหนึ่งเป็นหม่อมหลวงตอนเด็กๆ พ่อบอกว่าขวัญพ่อทำงานเหนื่อยนะ เงินเดือนพ่อเงินเดือนตำรวจอะได้ได้สมมติหมื่นสองอย่างเงี้ยสมัยก่อนอะ เออเราอะตั้งใจเรียนแล้วโตมาดูแลตัวเองอย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องอื่น แล้วเขาก็จะยกตัวอย่างในข่าวให้ดูเนี่ย คนเนี้ยท้องก่อนแต่งชีวิตเขาจะเป็นยังไง ดูแลลูกยังไง คือพ่อจะพูดจนขวัญแบบเออกูไม่ชอบคนนี้ก็ได้ กลับมาโฟกัสเรียนก่อน แต่ว่ากับแม่เราอะแม่เราจะแบบบอกแม่บอกแม่ชอบ ชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแม่บอกหล่อแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงเขาเป็นใคร แล้วหล่อไหมเขาดีกับเราไหม แล้วนั่งตรงไหนอะไรเขาชอบกินอะไร แม่จะไปกับเรา แต่พ่อจะไม่ได้ แล้วเวลาที่เรามีแฟนตอนเด็กๆอย่างเงี้ยเวลาเขาโทรมา เราจะบอกเลยบอกว่า ถ้าเป็นพ่อรับอะคือให้วางสายเลย ไม่ต้องคุยไม่ต้องขอสายขวัญไม่ต้องครับ ไม่ต้องฮัลโหลไม่ต้องพูดเอ๊ะอย่างหนึ่งว่า ผู้ชายโทรมาห้าม อืมพ่อก็จะไม่รับรู้เรื่องตรงนี้ พ่อก็จะคิดว่าแบบลูกก็คือน่ารักเรียบร้อยอย่างเงี้ย อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะ อยากจะคริสวันวาเลนไทน์แล้วให้ลิปไม่หลุด อย่าลืมลิป matte ของขวัญในช่อง Uzi Cosmetic ใดๆ ผู้หญิงเราจะต้องสวย จะโสดก็ต้องสวย จะมีแฟนเราก็ต้องสวย ใช้ Uzi Cosmetic ค่ะ จะทำให้ลิปของเราปากของเรามีปากที่อวบอิ่มแบบนี้ วันนี้นะคะ ขวัญใช้ลิปกลอสเบอร์สี่แล้วก็ลิป matte เบอร์สี่แล้วก็ใช้ blush ฟุ้งๆ ก็จะได้ total look แบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะ อยากเห็นขวัญนะ ไปเที่ยวไปกินไปที่ไหนไปมูที่ไหน อยากให้ขวัญพาไปที่ไหนคุยเรื่องอะไร เขียนใต้คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะกลับมากันในช่องขวัญ อุษามณี แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากกดตรงไหนกดได้เลยค่ะ แต่กดให้ทันนะคะ